สวัสดีนะคะ มาเบิ่งเด็กน้อยเฮือนแม่เอมสิเฮ็ดอีหยังจ้านี่พี่
เร็วๆมันละลายแล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาก็มา โอ้ยเย็นสิไอศครีม
เย็นมากขาเย็นมาก
เอาวางลง
เตรียมซ้ำมาพร้อมพี่น้อง เตรียมถ้วยมาพร้อม เดี๋ยวแม่ไปสตาร์ทรถแป๊บนึงเด้อจ้าเด้อ
มันวางไว้พี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็กินอยู่ได้
กินไอติมแบบใส่ซ้ำ <laughs> ถือกินข้าวหลามว่าชอบพี่น้องเนาะ
เอาเร็วๆ
อยากกินแบบสับสับสับไอติมสับนะคะตาม
กินก่อนเลยนะ
โอ๊ย
ภาษาเด็กๆ
มันก็เลยจะละลายก่อน
ก็ติไม่ได้จากกี่คน
ขนมปังพี่น้องก็น่าอร่อยได้พี่น้อง หยองเกตหยองเกตว่าสันขนมปังหยองเกต ไปดูไส้กัน หยองเกตพี่น้อง ลองดูกันนะคะ
ก็ทำไปเลย
แต่ texture มันหวานนะ
เราหวานลงนิดนึงนะมันก็ดี มันแค่ไหนหวานลง
กินบนรถ
แต่รู้ texture กรอบๆอะ
แวะซื้อของกันพี่น้อง
อืม ตอนที่เราซื้อมาไอติมมันจะละลายแล้วแต่พอเอามาคนกับโคนมันใช่ไหมมันจะดูแข็งขึ้น
ไส้เต็มมาก
ยืมเนาะ
เอา
ครับเลยนะ กินตากับเรา ขนมไอศครีม โอ้แม่เก็บเข้าด้วย
ไม่เป็นไร
จะช่วยอย่างเนาะ
งานยังเนี่ย
ไม่เป็นไรมีกระดาษทิชชู่
หมายถึงนี่เนี่ย
หมดเลยอ่ะ
เช็ดให้หน่อยเดียว
ต้องทิชชู่ไหมลูก
ขอหน่อยไม่หมายถึง
อะไร
มาพี่น้อง
ก็เช็ดให้เด็กก่อนไหม
เด็กๆกินไอติมด้วยนะ
มาเอาตังค์
แม่มกินอ่ะ
นี่เช็ดตรงนี้หน่อย
อืม ประเด็นที่การกินคำสุดท้ายแบบอร่อยอร่อยเลยอ่ะ
ได้ไปกินโปรตีนแทน
เออจริง
เนาะ
แล้วมัน
พากันมาซื้อของนะจ๊ะเนาะมาซื้อของเจ๊เงิน
ติดไว้ก่อนเพราะว่าทาง
ทำแบบไม่มีอะไรได้เลยนะคะ
ก็รีบกลับแล้วนะคะทุกคน
โชว์ผมแล้วเนี่ย
เลี้ยงหน่อย กินไอติม
ไม่ปล่อย
แม่กินขนมปังเลย
อยู่ในอันนี้สวดไปบนรถ
เอานี้จิ้มไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจค่ะ
เพราะว่า
จะอิ่มมาก
อืม
ไอติมละลายหมดแล้วค่ะ
แล้วดู
กินคำใหญ่ๆค่ะ
ดู อันนี้ ใส่ลูกเกดล้วน ไม่จะกินลูกเกดมากกว่านะคะเนาะ ใส่ลูกเกดร้อนนะคะเกดล้วน
มา
เรามาดูกันเลย
เช็ดปาก
มามีไม่เจอกันไหน
ร่วง เยอะมากทุกคน
ด้วง
ฮัลโหล
แม่ไม่เก็บให้มัน
อ่ะโย
กินแล้ว
อ่า
เราเข้าไป กระดาษทิชชู่จ้า
ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
แล้วก็ถ่ายคลิปไปอีกจะถ่าย กว่าจะได้กินก็อ้วนไปแล้ว
คลิปนี้ไม่มีอีอย่างหลายเด้อพี่น้องจ๋านะ <laughs> มารีวิวกัน การอยู่การกินบนรถของเฮาเนาะแต่เนาะ ซื้อแล้วก็กินปุ๊บ นะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและติดตาม บ้านเมม Family Channel เด้อจ้าพี่น้อง ที่มาอยู่ทางหลังจานนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากมายจ้า
ได้กินร่วมก่อนมันจะละลาย
เฮ้ย
สวัสดีจ้า
โคน โคนยังหอมปลา
ไม่หอมปะ
ไอเดียกินอะไร
กินไอศครีมกับขนมกระดาษค่ะ
ติดที่จินตลา
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
มันเป็นยังไงคะขนมกระดาษ
แซ่บหลายค่ะ
ซื้อมาจากไหนคะไอเดีย
ซื้อมาจากโลตัสค่ะร้านไอศครีมค่ะ
ไอเจทำอะไรครับ
แกล้งน้องค่ะ
<laughs> แย่งซีนนี่นี่
เออกินให้หมดหน่อย
โอเคค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยค่ะเราจะเอาไอศครีมนะคะราดบนไปขนมกระดาษหรือว่าคนอื่นจะกินกับขนมปังก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่าเราชอบกินกับขนมกระดาษค่ะ แต่กินเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมไปหาทำตามกันนะคะก็เจอเอฟดีมา กี่คนก็ได้นะคะแล้วก็เอามาสับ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 นะคะแล้วก็จะได้เป็นไอติมสับแล้วค่ะ แซ่บหลายด้วยค่ะ
ส่วนแม่กินไหมคะแม่กินไหมคะ
แม่ไม่กินค่ะแม่ไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่กินอะไรคะ
แม่กินขนมปังหมูหยองหมูไส้เกศค่ะแล้วก็เกศเกศหมูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> <laughs> แม่กินแล้วผอมไหมคะ
ไม่ผอมค่ะอ้วนเหมือนเดิมค่ะ
อาจีมัดมีถุงมือนะแล้วมีถุงมือ
กินยังไงให้ผอมคะ
อาจีจะกินไหมอยากกินต่อไหม
กินยังไง
กินไปจนไม่ผอมค่ะ ก็แค่กินแล้วก็ลดน้ำหนักค่ะหรือว่าก็ไม่กินเลยค่ะ
อาจีลองทำทาง
ยืมเลย
ตรงเป็น นะต้องทำเป็นรูป
รออะไรอยู่คะนี่
เป็นรูปนอกแบบตรง
เขาคุยกันอยู่ค่ะต้องฟังค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใส่
ทำต่อค่ะอร่อยมากโอ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ออกซิเจน
แก้กันไม่ดีนะคะ
เมื่อกี้เป็นไงเจ๊ออกซิเจน
หอมมากเลยค่ะ เป็นคนมีมารยาทมากค่ะ
ไอเดียจบคลิปให้หน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไอเดียพูด อาจี
และกดติดตามด้วยนะคะ
แม่ที่
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาจี
บ๊ายบายอาเจ
กินอยู่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
แม่บอกให้พี่ไปไปคนเดียวไอเดียพี่นี่บอกอยู่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย